สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับทางททบ.5 นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมากันที่สนามมวยครับตะวันนากันเลยทีเดียวครับที่เดอะมอลล์บางกะปิครับมาทำไมมากันครับกับงานนี่เลยครับตำนานมวยรอบของประเทศไทยนั่นก็คือ Isuzu ครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเป็น Isuzu Thailand Championship ครับครั้งที่2และเป็นปีที่2นะครับกติกานะครับก็คือจะนำนักมวยนะครับทั่วประเทศนะครับ6ภาคด้วยกันนะครับแบ่งเป็นภาคละ3คนเข้ามาชิงกันนะครับตั้งแต่รอบแรกรอบรองแล้วก็เข้าไปชิงชนะเลิศกันกับไทยไฟท์หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็รางวัลนะครับก็จะมีรถนี่ครับ Isuzu 2.2 Ddi MAXForce นะครับซึ่งก็เป็นตัวสปาร์คนะครับ3คันด้วยกันมูลค่ากว่า 1,785,000 ครับเป็นรางวัลให้กับนักมวยในปีนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดในพิธีเปิดมวยไทย Isuzu Thailand Championship นะคะ ประจำปี 2025 ค่ะ ปีที่แล้วเป็นปีแรกที่อีซูซุนำเสนอมวยไทย แนวคิดใหม่ Isuzu Thailand Championship นะคะ ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดทั้งจากบรรดาค่ายมวย แล้วก็ผู้ชมทางโทรทัศน์ เป็นเพราะว่าเรานำนักมวยจาก 6 ภูมิภาคทั่วประเทศไทยมาร่วมการแข่งขันในปีที่แล้วทำให้ผู้ชมทางทีวีนั้นเกิดความผูกพันอย่างลึกซึ้งต่อนักมวยจากภูมิภาคของตัวเองค่ะ